พี่ยะขา
ขาคนสวย
พ่อหนูอ่ะ ฝากดูกระบะเครื่องดีเซลเข้าไร่เข้าสวนนะราคาหลักหมื่นค่ะ
จ้ะ อ๋อหารถกระบะเครื่องดีเซลให้พ่อจ๊อบอ่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ
<laughs>
ว่าที่พ่อตาพี่อะนะโอ้ มาเดี๋ยวพี่จะแนะนำรถให้พ่อตาเอาเข้าไร่เข้าสวน
เข้าไร่เข้าสวน
โอเคไหม
โอเคค่ะ
อยากดูใช่ไหม
อยากดูค่ะ
ให้พี่ซื้อให้เลยไหม
ซื้อให้เลย
ได้แต่ถ้าเราพาไปดูแล้ว เอฟ ซี เขาขอซื้อก่อนทำยังไง
ให้เขาก่อน
ให้ เอฟ ซี ก่อนโอ้หนูนี่น่ารักจังเลยก็คือ
ใช่
เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ลูกค้ามาก่อน
ใช่ค่ะ
พ่อไว้ที่หลังใช่ไหม
เอาไว้ทีหลัง
อ้าวมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเอาดูทีละคันเลยหนูเอากุญแจคันนี้มายัง เอามาแล้วใช่ไหม
อยู่นั่น
เอาเริ่มจาก เขาเรียกอะไรคันนี้ ไมตี้โอ้โตโยต้าไมตี้
ไมตี้ ใช่
ปีอะไร ปีไม่รู้นะโตโยต้าไมตี้สีขาวจั๊ว
ไม่ใช่สีขาว
สีอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกสีอะไร
สีน้ำตาลโอ้ยตาพี่ก็
<laughs>
มองสีมันเพี้ยนตลอดเลยมองเป็นสีขาวตลอดเลยพี่น้อง เอฟ ซี ว่ารถคันนี้สีอะไรคอมเมนต์บอกที
สีน้ำตาล
นะครับ สีน้ำตาล
ใช่
ไม่ใช่สีขาวเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาเอาพา เอฟ ซี ดูรอบคันหน่อยน้องไนท์เอ้ยนี่นี่นี่เพิ่งออกวันนี้เลยเนี่ย
ดูรอบกัน เนี่ย
เนี่ยสอง โอ้โหถ้าตัดเล่นแล้วรวยเลยรวยเลยคันนี้
รวยเละ
หนูได้ซื้อซื้อไม่ถูกไหมไม่เล่น
ไม่เล่นค่ะ
ดีแล้วดีแล้วอย่าไปงมงายเลยมันเป็นสิ่งไม่ดีเออมันจะทำ
แต่หนูเห็นในกระเป๋าพี่ยะอยู่นะ
ไม่มีเอาแล้วหนูไปเห็นในกระเป๋าพี่ได้ไงคะ
มี ก็ว่าหนูรักตะกร้าไปไง
โอ้เดี๋ยวนี้หัดแลกเล็กขโมยน้อยเหรออย่าลักใจพี่ไปเลยใจพี่อะยังไงก็ให้หนูอยู่แล้วหนูไม่ต้องมาขโมยใจพี่หรอกหนูอยากได้อะไรหนูบอกพี่พี่ให้หนูได้หมดเลยโอเคไหม
<laughs> โอ้ โอเคค่ะ
อ่าพา เอฟ ซี ดูรถหน่อยเอ๊เดี๋ยว เอฟ ซี จะบอกว่าพี่มัวแต่จีบหนูไม่พาดูรถเลย
มันจะพากันคุย
อ่า รถเป็นไงสวยไหมน้องไนท์
สวยค่ะ
กระบะไลเนอร์นะครับไม่มีผุเลยนี่
ไม่มีผูก
ลอนกระบะสวยงามเลยนะครับผมรถใช้งานเข้าไร่เข้าสวน
เอาไว้เข้าไร่เข้าสวน
ชุดสีก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดิแม็กยางยังสวยๆอยู่เลยแต่ว่าลุยขี้โคลนมาหน่อย
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
อ่าน้องไนท์เข้าไปสตาร์ทโชว์ เอฟ ซี หน่อย ปลดล็อกรถก่อนลูก อ่าขับเป็นไหมเกียร์ธรรมดา
ค่ะไม่เป็นค่ะ
ให้พี่สอนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ขาดด้วยป๊อดรถอะไรมันขาวขนาดนี้ ขาวโพดขาวโพขาวจั๊ว ป๊าด เหยียบเหยียบเหยียบเครื่องสิ โอ้เครื่องเกียร์นิ่มนะครับผมคลัตช์ไม่ไม่ดงไม่ดังเลยโอเคเลย
ขวัญไม่ไหล
อ่าควันไม่ไหลไฟไม่ไหม้อ่า มาดูห้องเครื่อง เดี๋ยวล้วงก่อน ไม่ค่อยถนัดล้วงเลยดิ อ่า ดูครับ เครื่องนิ่มๆเดิมๆเลยนะครับ หม้อน้ำตรงนี้ฝาครอบมันผุมันรั่ว
เดิมๆเลย
เดี๋ยวเปลี่ยน ไม่ยาก
เปลี่ยนใหม่
นะ เปลี่ยนใหม่ แต่เครื่องเดิมนะเครื่องสวยเครื่องนิ่มเลย
เครื่องนี้เลย
โอ้ระวังมือเกือบแล้วนะครับ คันนี้ตั้งราคาขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
หมื่น
บาท แต่ถ้าสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูคลิปเสี่ยยะกับน้องไนท์อยู่ เดี๋ยวให้น้องไนท์ให้ส่วนลดพี่น้อง เอฟ ซี ดีกว่า ให้เท่าไหร่
หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
โอ้ลดหนึ่งหมื่นเลย
ลดหนึ่งหมื่นเลย
โอ้หนูนี่สุดยอดจริงๆ นอกจากจะสวยหน้าตาดีแล้วจิตใจยังดีอีกนะครับผมสุดยอดเลย หกหมื่นเก้าพัน บาท
หกหมื่นเก้าพันบาท
เอาไปไปเดี๋ยวจะพาไปดูอีก อันนี้หนึ่งคันแล้ว
อันนี้หนึ่งคัน
เดี๋ยวเรามีเชฟแดงเชฟแดง เชฟแดงเงินสดนะ เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
สอง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
สองแสน
เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ยกสูงตัวท็อปสุด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เผื่อใครอยากได้นะ รถเครื่องพี่ก็มีขายนะน้องไนท์ รถเครื่อง
ขายทุกอย่างอ่ะ
เออ คันนี้พี่ขายหมื่นแปด
หมื่นแปด
เผื่อหนูจะเอาไปขี่ไปตะลงตลาด
อันนี้ขายไหมเนี่ย
แม็กก็ขาย
แม็ก แม็กก็ขาย
ขายหกพัน
ชุดนี้หกพัน
หกพันเหรอ
ใช่
ชุดหนึ่งอะนะสี่ล้อเลยเหรอ
อ่า
ทั้งยางด้วยเลยให้ไปเลยหกพัน
หกพัน
หกพัน เอาไหมเอาให้พ่อจ๊อบไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ไปต่อไปต่อไป
คันนี้ขายไหมเนี่ย
คันนี้ไม่ขายหรอก ถ้า เอฟ ซี ขอพี่แจก มันแบบ รถไม่ไม่สวยพี่ไม่ค่อยชอบ มัน
ไม่ค่อยชอบ
เออ มันนั่งได้แค่ มันคนเดียวอ่ะ นั่งคนเดียวก็อึดอัดแล้ว
<laughs>
คนอื่นไปด้วยไม่ได้ ขายทิ้งเลย เอาเกียร์ออโต้ไหมเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ก็ได้
อ่า นี่สี่ประตูเกียร์ออโต้ ขายแค่แม็ก
แม็กปียี่สิบสาม
ขายแค่แม็กกับยาง
ตัวรถเอาไว้
ก็คือลดลดราคาถูกแม็กยางเนี่ยสามหมื่นชุดเนี่ยขายให้
สามหมื่นไปละ
รถอ่ะขายแค่แสนเก้าเก้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่าอีซูซุเครื่องเท่าไหร่นะ สองสามพันเกียร์ออโต้
สามพัน
ขายแสนเก้าเก้า
แสนเก้าเก้า
นะเผื่อใครสนใจเครื่องดีเซล อ่าเป็นไงกี่คันแล้วหนึ่งสอง
สอง
สามสามแล้วสิ อ่าไปดูหลักหมื่นมั่งไปดูหลักหมื่นอีก หนูโสดไหมเนี่ย
โสดค่ะ
โสด เดี๋ยวพี่จะซื้อให้หนูเลยหนูเลือกเอาเลยว่าหนูจะเอาคันไหนไปไปให้พ่อ เพราะว่าพี่จะได้เอารถเนี่ยให้พ่อตาไง
<laughs>
เคไหม
ไม่เคค่ะ
ไม่เคเหรอทำไมไม่เค เดินสวยๆเดินสวยๆ
<sighs>
โอ้ยขนาดข้างหลังยังสวยขนาดนี้ ข้างหน้าจะสวยขนาดไหน มองหลังแล้วอยากเห็นหน้า
มองหน้าแล้วไม่อยากเห็นหลัง
เอ้าทำไมไม่อยากเห็นอยากเห็น นี่ขานี่ขนาด ข้างข้างหลังยังขาวขนาดนี้ข้างในจะขาวขนาดไหน
<laughs>
มา
นี่สีแดงแรงฤทธิ์
มิตซูบิชิ แอล สองร้อย นะครับผมปีสองปี ปีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วคันนี้ เดิมทีขายอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่น เก้า
เจ้าของเดิมน่ะ เอามาทั้งร้องห่มร้องไห้ คือเขาต้องการขายเพื่อเอาเงินไปปลดหนี้ปลดสินเขา
ปลดหนี้ปลดสิน
เออไอเราก็เลยเป็นผู้ใจบุญกรุณา ก็เลยรับซื้อเขาไว้นะครับ ซื้อซื้อค่อนข้างสูง ตอนที่แรกขายขายอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้จะขายให้
หกหมื่นเก้า
หกหมื่น อ่า หกหมื่นเก้าพัน บาท แอร์เย็น พวงมาลัย power พวงมาลัยเบามากนะครับผม แอร์เย็นเครื่องเกียร์ดี คลัตช์ดีดีหมดนะครับผม มีแค่ชุดสีที่แบบว่าไม่ค่อยสวย หกหมื่นเก้าพัน บาท
หกหมื่นเก้าพันบาท
อ่ะต่อไหม
ต่อเลย
มาต่ออีก มิตซูบิชิไททันตัวนี้ประมาณปี
คันนี้
สิบแปด สิบเก้า
ปีสิบแปดสิบเก้า
ที่โชว์รูมเนี่ย ราคาปกติขายอยู่ประมาณ สามแสน กว่า
สามแสนกว่าค่ะ
เอฟ ซี มาวันนี้น้องไนท์ขายเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
ขายหายขาย เอฟ ซี ขายเท่าไหร่ อ่า เท่าไหร่น้องไนท์
สองหกเก้า
สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห หนูนี่แบบ คือรถแบบซะพี่ขาดทุนยับเลยนะ
ขาดทุนยับเลยใครเป็นคนลด
เออ ปกติ ร้านเราขายอยู่เท่าไหร่ สามสี่ สามห้า
สาม สามสี่สามห้าค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็นน้องไนท์ขายคือรถแสนหนึ่งเลย
แสนหนึ่งเลย
โอ้โห โคตรสุดเลยคันนี้กำไรจะเหลือตรงไหน
สองแสนหก
นะ แต่เพื่อน้องไนท์พูดแล้ว พูดออกกล้องออกสื่อไปแล้ว พูดให้ เอฟ ซี แล้ว เราก็ต้องขายให้
เราก็ต้องขายให้
สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
อ่า มาตามด้วยไฟข้าวหลามน้องมน
ไฟข้าวหลามหนองมน
แต่ที่นี่เป็นสักแก้วมันต้องเป็นไฟข้าวหลามอะไร
อรัน เอ้ย เมือง เมืองสระแก้ว
ข้าวหลามวัฒนา
โอ้พัฒนา
เออ เคยไปถึงไหมวัฒนา
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง ถ้าสักแก้วต้องเป็นข้าวหลามวัฒนานะครับผม ข้าวหลามบ้านพร้าวนะ ผู้บ่าวทักหาเหรอ
ไม่ค่ะ
แล้วดูอะไรดูอะไรโทรศัพท์
หนูกำลัง
อ๋อ ดูราคา
<laughs>
เขาดูราคาเขา มา ตัวนี้ไฟข้าวหลามปี ศูนย์แปด มีเครื่องเสียงแอร์เย็น เครื่องเกียร์ดี คลัตช์ดี
คัดดี
ชุดสีสวยครับผมก็
กำลังดีเลย
เดิมทีขายอยู่ สองหกเก้า วันนี้แบบลดราคาเลย
หนึ่ง
เหลือ
เก้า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 
โอเค หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตามด้วยนี่เลย รถเก๋งเครื่องเสียงเต็มลำ นิสสันเอาไหมล่ะ นะครับผม
เจ้าของเก่าเขาชอบฟังหมอลำหรือเปล่า
อ่า ทำไม
<laughs> เครื่องเสียง
เครื่องเสียงเต็มลำใช่ เขาน่าจะชอบฟังหมอลำนั่นแหละ แล้วหนูชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบผู้บ่าวฟังลำป่ะ
ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบสักคน
แล้วชอบผู้บ่าวอะไร เอาไม่ชอบผู้บ่าวเหรอ
ไม่ชอบแล้ว
แล้วหนูชอบพี่ไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ
โอ้เสียใจจังเลย อีกคลิปหนึ่งชอบ อีกคลิปหนึ่งไม่ชอบ งงเหมือนกัน เด็กคนนี้น่าจะจีบยากแล้ว
ใช่ <laughs>
เออ แต่ก็รักเหมือนเดิมนะ รักไนท์คนเดียวไม่เคยแลเหลียวใคร
ลดราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
รักไนท์ตลอดไป พี่ยะรักไนท์คนเดียว โอเคไหม
โอเคค่ะ
เออ <laughs> เท่าไหร่นะ
อืม
ปีอะไรปีอะไร
สอง สองสี่เก้า
อ่า ปีอะไร ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะ
ปีสองพันสิบเจ็ด
หน้าร้านเราขายถ้าปี สิบเจ็ด ขายอยู่ สามสี่เก้า รถเก๋งเนี่ย
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า แต่ถ้าน้องไนท์ขายขายเท่าไหร่
สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห รถซะแบบราคาไม่เหลือเลย มาต่อด้วยอีกหนึ่งคันครับ
มิตซู
มิตซูบิชิไททัน สี่ประตู เบิ้ลตัดสับระเบิด คลัตช์ซิ่ง เครื่องเดิมไส้ในเดิม
เครื่องเดิมไส้ในเดิมด้วย
คันนี้ขายเท่าไหร่คะคนสวย
คันนี้เหรอ หนึ่งแสนเก้าหมื่น
หนึ่งแสน เก้าพัน บาท อ่า
เก้าพันเหรอ
หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท อ่า หนึ่งแสนกลมๆเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทถ้วน
คันนี้ ยังไม่ได้เก็บสี ถ้าเก็บสีจะตั้งขายอยู่ สองแสน ปลาย แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อตัดราคานี้เลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไอ้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไม่ทำอะไรนะครับผม ก็ฝากดูไว้ว่ารถราคาหลักหมื่นแล้วก็รถราคาเงินสด
หลักหมื่น
ใครชอบคันไหนก็ติดต่อเซลล์น้องไนท์มาได้เลยครับผม
เบอร์นะคะ ศูนย์หกสอง ห้าศูนย์แปด ห้าหกเก้าศูนย์ ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ล่ะคะ
ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สองแปด หกสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
จ้า ฝากเซลล์น้องไนท์ไว้ด้วยครับ สนใจรถก็สะกิดเข้ามา วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ